สุดท้ายค่ะ ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาของจังหวัดสตูล ภายใต้การพัฒนาที่ต้องการพัฒนาศักยภาพให้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพราะยังคงมีป่าไม้ก่อนหน้านี้เราคุยไปแล้วนะคะ ว่าที่จังหวัดสตูลจะมีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ยังคงมีการพบพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์หรือสัตว์โบราณอยู่ ซึ่งเป็นซากกระดูกที่พบได้อยู่ในจังหวัดสตูลด้วย อันนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจนำมาสู่การยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลด้วยเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศทางทะเล การท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และศาสนา การท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยา การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเพื่อคุณภาพชีวิต และการมีสุขภาพที่ดี อันต่อมาก็คือการยกระดับอุทยานธรณีโลกนะคะ ของจังหวัดสตูลเนี่ยได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้เป็นอุทยานธรณีโลก โดยประกาศเป็นอุทยานธรณีโลกระดับจังหวัดในปีพ.ศ. 2557 เพื่อสร้างจิตสำนึกแล้วก็ให้มีจิตสำนึกในการรักษาระบบนิเวศ และอนุรักษ์ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะคะ นอกจากนั้นยังมุ่งให้จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจที่มั่นคงอย่างต่อเนื่อง มีความมั่นคง ยั่งยืนอยู่บนฐานการผลิตที่มีการขยายตัวออกไป ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ให้เป็นเมืองสังคมน่าอยู่โดยที่เกิดเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างสังคม รวมถึงการเป็นประตูสู่อาเซียน ด้วยการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของจังหวัดสตูล ให้เกิดเป็นความร่วมมือหลาย ๆ ฝ่ายตั้งแต่อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ประเทศไทย ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจให้กับจังหวัดสตูลได้ อย่างไรแล้วก็ตามในการพัฒนาของจังหวัดสตูลนะคะ ก็สรุปได้เป็นการพัฒนาอุทยานธรณีโลก และการท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานสากล การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การแปรรูป การบริการ และการค้าขายชายแดน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบการคมนาคม การขนส่งและโลจิสติกส์ การเสริมสร้างความมั่นคงและสังคมสันติสุข ยกระดับคุณภาพชีวิตและสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึง การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน นั่นคือแนวทางการพัฒนาของจังหวัดสตูลภายใต้ความเหมาะสมที่ใช้พื้นที่และใช้ความเป็นวิถีชีวิตของจังหวัดสตูลอยู่ด้วย จากทั้งหมดของรายวิชาอันดามันวิวัฒน์ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่ากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล วงเล็บนิดๆว่าบ้านเกิดหนูค่ะ ประโยชน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยการที่ทุกคนไปเผยแพร่และเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจให้กับทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ดังนั้นการเรียนรายวิชาอันดามันวิวัฒน์ทั้งหมด จึงคาดหวังเป็นอย่างยิ่งได้ว่าทุกคนจะภูมิใจในสิ่งที่เป็นตัวเอง ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต แล้วช่วยกันรักษาให้มันคงอยู่ตลอดไป เพราะนี่คือบ้านของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ